ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับ กับพวกเราช่อง PJ The Boy อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากไม่ได้ถ่ายคลิป หรือว่าลงคลิปมานานแสนนานนะครับ ผมกลับมาถ่ายคลิปลงคลิปแล้วนะครับทุกคน ขอโทษทีนะครับที่มาเพราะว่าช่วงนี้ทั้งต้องไปเรียนบอลนะครับนู่นนี่ ไม่ต้องรอช้าไปชมได้เลยครับ และเดี๋ยวคลิป ในอนาคตข้างหน้านะครับผมจะทำเป็น คลิปย้อนวันวานเรียนนะว่าช่วงนี้ผมฮอตที่สุดหรือว่า YouTube ผมฮอตที่สุดคือช่วงอะไร มา โอเค วันนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า map steal a brainrot นั่นเองซึ่ง นั่นแหละครับทั่วเลนของผมมันไกลๆใช่ไหมแต่ว่าดู rebirth ผม rebirth 7ครั้งนะครับทุกคน และนี่คือเงินของผมตอนนี้ผมต้องการ5 billion เพราะฉะนั้นผมต้องการอยากได้secret สักตัว เนี่ยตัวนี้เงินทำเงินได้ดีมาก เป็น100 กว่าล้าน M เดี๋ยวบางทีผมต้องเคลียร์บางตัว ผมจะเคลียร์บางตัวนะ ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็น นะครับ ขายชิมเป็นซีไปตัวหนึ่ง ผมมี2ชั้นนะไม่ต้องห่วง ว่าจะเต็มหรือไม่เต็มผมยังมาไม่ถึงครึ่งเลย ผมจองไว้แล้วบ้านหลังเนี้ย เฮ้ย มาสุ่มกันนะครับ โอ้โหยังสุ่มไม่ได้ผมไม่เข้าใจอ่ะมีคนสุ่มแล้วก็ไม่ให้เราสุ่ม อ่ะรอ1 นาทีข้างหน้าเดี๋ยว legend มาโผล่มา โอ้ย ไม่นะผมติดกับดัก ช่างมันเต้น มันจะเล่นอะไรกับผมนักหนาแต่ก็เล่นเมลูซ่า ด้วย ผมเล่นไม่ได้เก่งนะหรือว่าไม่ได้เล่นบ่อย ผมก็จะซื้อแค่นี้แหละ กันปวนคน กันปวนคนนะ ใครโดนเอ่ย หนีเข้าบ้าน โอ้อย่าเล่นอะไรแบบนี้ทุกคน มันไม่มันนะ อันนี้เงินบวกช้านะถ้าเกิดดูใกล้ๆนี่ผมก็แค่วิ่งไปมารอเข้าดาว นี่นะครับก็เป็นตัวใหม่ซึ่ง ไม่ใหม่แล้วแหละหลายอาทิตย์แล้ว ถือว่าดีนะครับทุกคน แบบนี้ถือว่า เรทการเล่นถือว่าดีนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่น Blox Fruits นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มัน fishing แล้ว หรือว่าสามารถตกปลาได้แล้วเอง ซึ่ง เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะและนี่ตัวใหม่นะครับมาลงมาเชียงผมมาเข้าดาวกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกก็ลิงพวกบงพวกบ้านไว้ก่อน บ้านหลังนี้มีตัวที่ผมต้องการ เพราะฉะนั้นผมต้องดูวิ60 วิก็ ไม่นานเท่าไหร่ถึงมันโคตรนาน เฮ้ย เวลาขโมยได้ผมขโมยนะไอ้กาแล็กซี่
Bambini crostini.
เฮ้ยไอคนไอคนไอคน ไอคนอย่า
Nubini Pizzanini.
เอาอย่าแกล้งผม ไม่อย่า ไม่ โดนขโมยลิโนโทสเตริโน แต่ว่าไม่เป็นไร
Borbaloni Luliloli.
มันเงินมันให้เงินน้อย ตัวไหนขโมยได้ขโมยมาก่อน อย่างน้อยผมก็มีเงินไม่ต้องมีลิโนโทสเตเรีย ถือว่าเป็นการแจกจ่ายความสุขกันเลยอันที่ ถือไม่แจกเลย โอเคผมต้องการบ้านหลังนี้นะครับมีตาลาเลโลตาลาล่าแบบ เป็นผู้หญิงนะครับ ผมหมายปองไว้หลายตัวซึ่ง ผมต้องการไอ้ดินสอ เขา rebirth กี่ครั้งวะนั่น โอ้เข้าไปอยู่ไว้เลย อยู่บ้านหลังนี้ที่มันเอาลิโนโทสเตเรียผมไป มันเอาลิโนโทสเตริโนของผมไป
Rhino Tosterino.
มันไรโน่วะ โอเค มันขโมยผมไปใช่ไหมทุกคน ผมจะได้เห็นแต่ยอมแพ้ รอบ้านมันเสร็จก่อน ตายก่อนครับ เผื่อบ้านเราไม่ได้ล็อก ไม่เดี๋ยวโดนเสร็จงาน เฮ้ยบวกเงินโคตรเยอะเท่าไหร่วะนั่นเฮ้ยกาแล็กซี่ โอ้ตัวนี้ขายแจ่ม
Leru leru lerule. Ballerina cappuccina.
นี่ ของดีมา เร็วเร็วรีหลูมา ไปเคลียร์บางตัวนะทุกคน ยังเงิน
Leru leru lerule.
ใครเอาเร็ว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  จะบอกว่ามันขายอีกอะ ไม่ต้อง ไม่
Leru leru lerule.
เอาออกไม่ได้นะประเด็น ให้เขา rebirth 10 ครั้งเนี่ยทุกคน150 กว่าวิน่ะ เฮ้ยตัวยา ยายน้อง น้อย ปิดชาร์จก่อน นกฮูกถือว่าดีไหมบวกเงินทีละ2,000น่ะ ดีไหม
Avocadini guffo.
นกฮูกของเรา
Avocadini guffo.
ไหนดีอ่ะไหนใช้ได้ไหนใช้มีเงิน อันไหนใช้แล้วมีเงินก็ใช้ได้ เดี๋ยวใช้แล้วมีเงินใช้หมดเลย อะไรใช้ได้ผมก็ใช้หมด กาก <laughs> ผมจะเคลียร์บางตัวนะ จะเคลียร์พวกตัวดีๆไว้ เพราะเดี๋ยวช่องผมไม่มีที่เก็บ
Avocadini antilopini.
เฮ้ย ตัวบ้านั่น บอกเงินเท่าไหร่วะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีแต่ของกากๆมาขายซึ่ง ผมไม่เจอบ้านที่ดี นอกจากผมอยากได้บอมบี้นิโกชินี่ บ้านใครวะนั่น ประมาทซะด้วย แอบเดินเล่นดีกว่า ชั้นบนสุดเผื่อจะมีตัวบ้าอะไรอยู่ โอ้ไม่นะ ไม่มี สักตัวเลยให้ขโมย ตอนนี้การดูของผม ผมรู้สึกว่าผม ดูแล้วไม่ค่อยจะมีบ้านหลังไหน ให้ผมได้ขโมยนะ บ้านมีแต่บ้านไกลๆ คลิปนี้ต้องไปถึงบิลเลียนให้ได้ เฮ้ย บูบลินออกตาบูซี่นี่
Bluberrini octopusini.
ดูแพนด้าดีไหม อุ้ยดีนะ อุ้ย อันนี้บอกเงินเท่าไหร่ เชี่ย เอ้ยเอาว่ะ ขายจิ้งจอกบันอันนี้นี่แหละ โอเค โอ้ย ผมเจอบ้านหลังนี้แล้วทุกคน หมายปอง ลองลิสต์ไว้แล้ว โอเค ผมจะขโมยบ้านหลังนี้นะไปสำเร็จ อย่างแรกล็อกฐานก่อน จะขโมยบ้านหลังนี้สำเร็จ 4 3 2 1 สวยขึ้นไปเลย โอ้ย อุ้ย ของดีเยอะ ของดีเยอะถูกขโมยเยอะนะ แต่ว่าผมไม่รู้เขากดตรง เขากดจากไหนมัน ล็อก เฮ้ย ไหน เจอแบบนี้เจเซา มา มิทิกจะเกิด 2 1 มา
Bombardiro crocodilo. Quivioli ameleonni.
เห็นว่าบ้านเรามันอยู่ใกล้ เราก็เอาได้
Quivioli ameleonni.
เอา ไปเอาไปช่างมัน เอาไปเลยผมไม่เอา ผมไม่เอาแล้ว โอ้ย บวกเงิน 7,000 แล้ววะ นี่เงินทีละแสน 600,000 นะประเด็นอะ ใช่ไหมวะ ทำไมมันห่างไกลจากความเจริญ แบบนี้เอาจริงมันก็ สนุกเหมือนกันนะ แต่ผมว่าก็เฉยๆนะครับ ถือว่าสนุกเลยแหละ เป็นแมป ที่ทำให้เราโมโหนะครับเมื่อโดนขโมย ค่ะ ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนผม นี่การเกิดมาผมต้องการเจ้าเตเตเตซาฮูระ นั่นเอง ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน หรือว่าคอมเมนต์ว่า ฐานของตัวเองมีอะไรบ้างเอง ผมจะพยายามให้ผมกลับมาลุ่งอีกครั้งเหมือน2 ปีที่แล้วนั่นเอง2 ปีที่แล้วนับได้เลยว่าเป็นช่องที่ผมนั้น ใช้เวลาคลิปหนึ่งใช้เวลาทำได้นานมาก
Cocofanto elefanto.
เสียเวลา เฮ้ย brainrot God มา
Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto.
ไม่อย่า ไม่ ผมจะเอาก็โกฟานตัวเลฟานตัวให้ได้ โอ๊ย ได้ บ้านใคร ขโมย ได้ ฮะ เล่นแบบนี้ช่างมัน ค่อยขโมย โอ๊ยไม่เอา เขากี่วิ จะมาบ้านหลังนี้150 วิใครจะไปทนรอไหวว่านั่น โอ้โหบ้านหลังนี้ ของดีเยอะ คุณจะมาวางกับดักผมทำไมคุณจะมาเล่นกับผมทำไม แต่ดูนุพิซซ่าของเขาน่าจะมีความพยายามอย่างสูง บ้านใครเอ่ย ออกไม่ได้ด้วย ไปบ้านตัวเองเลย ครับเสียงแล้วครับทุกคน ผมงงกัน ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบให้ผมเล่นแบบ steal a brainrot หรือว่ากมอ brainrot นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ช่อง7 Boy นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ